สวัสดีครับ
ขี้ยางข้างในก็มี
สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศบ้านสวน ไฮ่สวนยางมาให้เบิ่งครับ ให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งครับผม เพิ่งเดินทางมาถึงครับ มาจากเฮ็ดงานครับ นี่ครับ ลาออกจากงานประจำแล้วครับ มาอยู่บ้าน นี่ครับ เฮ็ดงานได้อีหยังนี่นะครับ งูได้งัวนี่นะครับ พี่น้อง ก็มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนซอยพ่อนะครับนี่ พ่อกำลังสิเก็บน้ำยางครับ
เบิ่งที่ละ ถ่าย นะ ถ่ายไอ้ตัวอย่างอยู่
โอ้ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเอฟซีครับ ยางหน้าหนาวครับผม เดือนธันวาครับ
โอ้ย ไปเอานี่นะ เอาเบิ่งได้ นี่ หน่อยใหญ่นี่
นี่ครับ
ป่ายางก็อยู่ใน
งัวก็มีอยู่ห้าโตครับ นี่ครับ งัวจ่อยแล้วครับ ตอนนี้เริ่มจ่อยแล้ว เฟืองก็เบิดแล้วครับ อัดเฟืองมาบ่พอครับ นี่ครับ นี่น้ำเพิ่นกินอยู่นี่ และยามว่างก็ปล่อยออกไปเลี้ยงครับ หน้าหนาว นี่ครับ ยางพาราครับพี่น้อง
บอกเลย เป็นเงินวัดละมันยางสีเยอะ
อันนี้ครับ อีกงัวตัวหนึ่งครับ เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวน้อยๆ พุ่นครับนี่ ตัวใหญ่มาแล้วนี่ครับ นี่ครับ สองตัวนั่นออกไปข้างนอกครับ พุ่นตัวหนึ่งออกอยู่ข้างนอกครับ นี่ตัวหนึ่งครับ อันนี้คอกงัวเนาะครับ บ่ทันได้แห้ง กำลังสิแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวว่างผมก็สิขนออกใส่เฮ็ดสวนครับ นี่ครับ นี่งัวจ่อยจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาหญ้ามาให้เพิ่นคือกันนะครับ นี่ครับ เอาบรรยากาศสวนยางมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อ อัปเดต นี่ครับ บรรยากาศบ้านสวนครับ <coughs> เพิ่งมาฮอดครับ กินข้าวแล้วก็ไปเก็บน้ำยางซอยพ่อครับ นี่ครับ งัว ตอนนี้สนเข้าเด้ครับพี่น้องนี่ ซื้อไว้ตั้งแต่น้อยๆ พุ่นครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังน้อยคือเก่าอยู่นั่นล่ะ <laughs> แต่ก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่ครับ จักหน่อย หากินตามธรรมชาติครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อลวดมาล้อมให้มันอยู่ในสวนยางนี่ครับพี่น้อง 15 ไร่ พ่อกับแม่เพิ่นกรีดสองคนครับ นี่ครับ เอาบรรยากาศตอนเช้าครับ ประมาณ 8 โมงเช้านะครับ มื้อนี้มันเป็นวันพฤหัสที่ 27 เดือนธันวา 2566 ครับ อันนี้จะเป็นเถียงกลางไฮ่ยางครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง รายได้ก็จากยางพาราครับผม แล้วก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เฮ็ดไฮ่เฮ็ดมัน อันนี้เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เบิ่งน้ำยางครับ นี่ครับ ต้นออกต้นบ่ออกคือกันครับ แต่ว่ามื้อนี้หนาวก็พออันนี้อยู่ครับ พอได้ออกอยู่ มื้อนี้กรีดสองป่าครับ ป่านี่ครับ อีกป่าหนึ่งครับ อยู่ทางตีนบ้านทางพุ้นครับ บ้านเหล่าคำพุ้นครับ <coughs> พ่อกับแม่เพิ่นกรีดสองคน ผมกะลาออกจากงานประจำแล้วครับ สิมาเฮ็ดซอยพ่อครับ นี่มากรีดตรงกรีดยางนะครับ พี่น้องเอฟซี จั่งใดก็เป็นกำลังอกแรงใจให้นำนะครับเด้อ ผมก็สิอัปเดตคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งตลอดนะครับ ผมเฮ็ดหยัง การทำมาหากิน การใช้ชีวิต การดำรงชีวิต สร้างบ้าน สร้าง ว่าสิเฮ็ดบ้านดินพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามเบิ่งนะครับ ผมจะลงอัปเดตให้เบิ่งครับ สวนยางก็งามในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้อันนี้ปานใดครับ <coughs> แต่ว่าก็งามอยู่ครับปีนี้ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้แปนเบิดเลยครับ นี่ผมอยู่ อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ครับ นี่ครับ เป็นรายได้ประจำครอบครัวครับ นี่ครับ ทำอาชีพชาวสวนยาง แต่กี้ทำนาครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา กะมีไฮ่อยู่ติดเขื่อนสิรินธรนี่ ก็เลยข้ามมาอยู่พี้ครับ ย้ายหลักย้ายฐานมาอยู่พี้ครับพี่น้อง นี่ครับ สู้ๆ เด้อครับเด้อ ผู้ใดเฮ็ดการเกษตร เหนื่อยได้ ท้อได้ แต่อย่าถอยเด้อครับ สู้ๆ ครับผม ไง เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งครับ นี่พ่อมันกะมีซาเล้งคันหนึ่งครับ นี่พี่น้อง นี่ ขี่เข้าในสวนยางครับ ทุลักทุเล แล้วจะเก็บยางนี่ก็จะพากันไปขวัดมันครับ มันอย่างนี้เป็นราคาแหน่หน่อยครับ โล 3 บาท นี่พ่อกับแม่เพิ่นก็นอนอยู่นี่ครับ นี่ นอนอยู่นี่ ก็ลงกรีดยาง สไตล์บ้านๆ ครับ อยู่แบบบ้านๆ ครับ เฮาก็ อันนี้เป็นอาชีพของเจ้าของเองครับ เป็นไฮ่เป็นสวนของเจ้าของเองครับ พี่น้อง ก็พอได้เลี้ยงชีพ นี่ครับ ส่งงวดรถงวดลาไปซั่นพี่น้องเอ้ย <coughs> พอได้ใช้ได้สอย นี่ครับ บรรยากาศนะครับนี่ <coughs> ฝั่งทางนี้สิเป็นภูเขาครับ ทางนี้ ทางตะเวนออกทางนี้สิเป็นเขา นี่ครับ สิเป็นไร่นา เป็นสวนผสมครับ บ่แม่นไร่นาเนาะ เป็นสวนผสมอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ครับ สิเป็นสวนผสม เดี๋ยวว่างๆ ผมจะไปถ่ายเบิ่งครับ หลานเพิ่นอยู่ครับ อันนี้สิเป็นหม่องแม่ลาวอยู่ครับ นี่ ไก่นาบ่ครับนี่ กำลังมานี่ครับ อันนั้นจะเป็นสวนยางของน้าอยู่ฝั่งทางพู้นครับพู้น <coughs> นี่ครับ อันนี้จะเป็นคอกงัว งัวห้าตัวครับ พอได้เอาขี้มันนะครับ ทางใดก็มันได้เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็จะเอาแต่ขี้มัน เอาฝุ่นมันมาใส่ไฮ่ใส่สวนนี่แหละครับ พี่น้อง นี่ผมจะมายายนำสวนยางเฮ็ดมันงามๆ <coughs> นี่ครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาชมใหม่ก็กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องชาว วิถีบ้านนอกชาวดินครับผม ฝากช่องไว้นำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ การเฮ็ดเกษตรแหน่ เฮ็ดการทำมาหากิน การดำรงชีวิต ผมสิถ่ายลงให้เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเอฟซีได้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ